ใส่เลยใส่เลย เอาผมยาวผมสั้นผมยาวผมสั้น ลื่นลื่นลื่น
อ้าวรุ่นรุ่นรุ่นคุณน้าแล้ว คุณน้ากับรุ่นหลานแล้วรุ่นนี้ อ่าดูครับ พลอยลุงเพชรกับใจรัก เหล่าเสือโก้กับดอนมดแดง ใจรักในรุ่นพี่ รุ่นพี่หลายช่วงตัวว่างั้นเถอะ ถีบต่อยขวาเข้าไปพลอยรุ่งเพชร ว่ายังไงครับทางด้านใจรัก แข้งขวา พลอยรุ่งเพชร โยกเข้าไป
อ่ะขอเวลานอก
เอออ้าว
ครับ
อ่ะขอบคุณนะครับจากวีอาริภูครับจากดอนพิกุลนะครับมาชมมวยด้วยวันนี้ ขอบคุณนะครับ วันที่ยี่สิบสองก็อย่าลืมนะครับพบกันที่บ้านบอนนะครับ อำเภอสำโรงนะครับ โอ้โหดูครับ ใจรัก ใจรักก็สู้เหมือนกันวันนี้
อ้าวไม่สู้ไม่มีผู้ชนะ
อ้าว เออใช่แล้ว โอ้โห โดนยัดซ้ายเข้าไป หมดยก
นึกว่าตัวครับผม อ้าวยกสองยกสอง
ผัวเก่าเอาไปเผาหาผัวใหม่ดีกว่า
เอ๊ ตกใจอาจารย์ เอาใส่เลย
อ่ะ ของเก่ามันไม่เร้าใจ ต้องหาของใหม่ดีกว่า อ่ะว่ายังไงพลอยรุ่งเพชร
อ่ะ
โอ้ดูการขวางสับศอก พลอยรุ่งเพชร กดลงมาศอก อ้าวใจรักพัวเข้าไปเรื่อยพัวพันเข้าไปเรื่อยกอดล็อกเอวตีหน้าขา
อ่า อ่าขยันซอยขยันซอย
ใจรักสอรุ่งทวีรุ่นคุณนาจากดอนมดแดง เจอรุ่นหลานจากเหล่าเสือโก้
อ่า
มองผิวเผินนึกว่าผู้ชายนะเนี่ยใจรัก โอ้โห ลืมไปคางไม่วางเท้าทีบ ต่อยขวา เอาหมัดหมัดอีเลมาแล้ว ก็โดนเข่า ยับขวา โอ้ โอ้แต่ใจแกดีครับ
ก็บอกแล้วใจรักใจรัก
ใจรัก ใจแกสู้ดีครับ เอาครับโยกเข้ามา ใจรักครับยิ่งโดนยิ่งเดินแล้วครับใจรักใจรักจริงๆสมชื่อ รักเข่ารักหมัด อ่าเดินเข้าไป ทีมงานจากดอนมดแดง ใจรักสอย่าง โดนเป็นโดนครับไม่กลัว โอ้โหขึ้นบนเลยครับลอยลูกเพชร
มายกแล้ว หมดยกสุดท้าย
อ่าหมดยกหมดเวรหมดกรรมไป